ไหนอะ
ให้กำลังใจน้องๆยังไงบ้าง
เออที่แบบว่า ที่ทริปล่าสุดแบบว่าค่าค่าเที่ยวมันแพง
โอ้พี่จูดี้ไม่ได้ไปด้วยดิพี่จูดี้ฮะ
ไม่เห็น
เห็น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 กระแสอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ดูว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงและที่สำคัญเนี่ยก็ไม่ได้คุยกับน้องๆด้วยดูไลน์ได้เลย
หลายคนอยากให้พี่จูดี้ไปด้วยในทุกทริปเพราะว่าจัดการต่างๆได้
ไปช่วยดูแลน้อง
โอ้โหถ้ามีเวลาว่างตรงกันนะพี่อยากไปอยู่แล้วบางทีเจ้าแดนติดงานบางทีพี่จูดี้เองอะติดงานเลยเลยทำให้ไปด้วยทุกที่ไม่ได้ถ้าเป็นไปได้อยากไปทุกที่อยู่แล้วอยากแบบอยากมีซีนอยากมีแสงทุกคลิปอยู่แล้วปะเออ
แล้วปกติแล้วพี่จูดี้ที่ที่ไปด้วยไม่เคยเจอของแพงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใครจะกล้า ถ้าถามว่าใครจะกล้า
เพราะเราเป็นคนไทยเนาะ
เออไม่ใช่คนไทยด้วยหน้าเนี่ย เดินมาร้อยเมตรก็รู้เลยว่าแรงมากและแบบเหวี่ยงแน่นอน
คือหนุ่มๆหายห่วงเลยถ้าพี่จูดี้ไปด้วย
หายห่วงใช่แล้วเราก็อยากไปกับน้องตลอดไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรเนี่ยน้องพร้อมบวกอยู่แล้วน้อง positive อยู่แล้วเพราะนั้นพี่จูดี้เขาว่าน้องผ่านได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้วใช่ครับสิ่งที่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นบทเรียนเป็นเป็นสิ่งที่น้องต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้นเนาะ
แล้วอย่างเวลาไปกับแฟนๆเข้ามารอต้อนรับมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะฉากที่จะต้องดึงน้องไปอะไรคืออยากจะยังไงคะ
อ๋อตอนดึกใช่ไหมที่คลิป TikTok ใช่ไหมอันนั้นพี่มีงานต่อพี่ขึ้นเวทีต่อห่างจากนั้นนิดเดียวแล้วก็พี่มามารถน้องไงฮะก็เลยต้องแบบว่านิดนึงเลยอย่างเงี้ยพี่ก็จะให้ space ว่าเฮ้ยถ้าถ้าถ้าพี่มีงานต่อถ้าน้องปกติน้องบอกว่าปกติน้องอยู่ตรงนั้นน่ะชั่วโมงสองชั่วโมงอยู่แล้ว ในการออกมาในการเดินทางกลับจากถ่ายคลิปแล้วมาอยู่ที่สนามบินอ่ะน้องออกมาเจอหนึ่งชั่วโมงเป็นเรื่องปกติเลยเออพี่ก็ต้องบอกเลยว่าเออพี่มีเวลาให้ตรงนี้นะแล้วพี่ขอก่อนเลยอย่างเงี้ยแต่พอขอเนี่ยน้องเกรงใจอยู่แล้วน้องเกรงใจแฟนๆทุกแฟนๆมารออย่างเงี้ยครับน้องก็น้องไม่มีทางเดินออกมาเองแล้วก็ต้องใช้เออแรงแรงขับเคลื่อนทางฟิสิกส์นิดนึงมาดึงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วน้องอยากอยู่ตรงนั้นให้นานที่สุดพี่จูดี้ก็อยากให้น้องเนี่ยอยู่ถ่ายรูปกับทุกคนให้ครบทุกคนอยู่แล้วค่ะแต่บางทีมันมีงานต่อฮะผมจูดี้มีงานต่อเอง
ผู้ชายเปย์
ผู้ชายเปย์คืออะไรก็ไปถ่ายคลิปก็มีค่าเรือค่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าค่าเรือมันแค่คนละนิดเดียวเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ค่าอาหารบางทีแบบว่าเขามัวไปไปเข้าน้ำเราจ่ายไปก่อนอย่างเงี้ยมันหลักไม่กี่ร้อยเขาก็บอกว่าเอามาให้หมดกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้ว่าเธอเธออะไรอย่างเงี้ยเธอไม่แจ้งยอดจริงบอกก็มันก็กินอยู่ด้วยกันเลยอย่างเงี้ย
เขาก็เกรงใจพี่จูดี้ใช่ไหม
อันนี้ใช่ โอนให้ย้อนหลังที่แบบว่าเราไปจ่าย ใช่นางก็ถามบอกนางก็ถามว่าไม่จริงไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ประมาณประมาณไงไม่เท่าไหร่ถูกไหมเออนะว่าไม่ได้นะเอามันฉันว่ามันต้องประมาณนี้มันหลักนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออ ใช่
ล่าสุดน้องถอยรถ
ฮะ
น้องถอยรถ
ๆให้ให้แดน
หรือว่าซื้อให้ตัวเองหรือยังไง
เรื่องจริงไหม
พี่
รถรถ
พี่รู้พร้อมทุกคนนะ
จริงเหรอที่น้องแดนโพสต์
ใช่แล้วพี่ก็ไปให้กำลังใจบอกขับดีๆนะลูกขับให้แม่นอนดีเนี่ยพี่ไม่รู้รายละเอียดเลยก็คุยกับใครแล้วล่าสุดพี่เอาโทรศัพท์มาที่คุยกับใครแล้วล่าสุดก็คือวันจะกลับที่ตราดไม่ได้คุยเลยใช่ไม่ได้คุยใช่
ไอ้ให้ของขวัญอะไรเรารู้ไหม
ไม่รู้น้องแดนบอกว่าอะไร
บอกว่าพี่คัลแลนซื้อให้
แลนซื้อรถให้
อ๋อน่าจะประมาณนั้นแหละเดี๋ยวพี่ไปถามให้นะ
เออคือสายเปย์เลยเหรอแลนคัลแลนสายเปย์อย่างนี้ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโพส ฮะ เปนะเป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 พี่อยู่เปพี่อยู่
กี่หลักแล้วคะที่เปย์พี่
ฮะ
กี่หลักแล้วพี่จูดี้
นับนิ้ว
เจ็ดแปด
ไม่บ้า ก็น่ารักปกติเลยน่ารักอ๋อโอนมาโอนมา